เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Honda ตาโตนะครับผม คันนี้ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผม รถสวยๆ ราคาคุ้มๆเลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นครับผมคันนี้ เพลงมีฟังนะครับ ขับไกลได้สบายๆกันไปเลยนะครับ สีสันโดยรวมแล้วยังเงางามนะครับผม ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หน้าต่างไฟฟ้าเบาะผ้าครับผม สวยสะอาดสะอ้านเลยนะครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่โทรมหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยครับ นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับผม เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะได้ขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ